หยุด เพนจะต้องไปแต่งงานกับคนอย่างมึง
ไอ้เพลง ยืนทำหาอะไรจัดการมันดิ
เฮ้ยเข้ามา
เฮ้ย
ถอยไป
ไอ้เพลง มึงคิดว่าปืนกระบอกเดียวจะทำอะไรพวกกูได้เหรอ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บัว ถอยไปถอยไปเขาเรียกว่ายิงจริง ถอยไป ถอยไป ไอ้เพลง ส่งลูกสาวกูคืนมาเดี๋ยวนี้
ผมคืนให้กรุงเทพแน่ครับ แต่ผมต้องมั่นใจก่อนว่า น้าออนกับกรุงเทพเนี่ย จะไม่บังคับให้เพนแต่งงานกับไอ้พงศักดิ์
พี่เพลง อย่าทำแบบนี้เลยนะ
พี่ต้องทำแบบนี้ พี่จะไม่ยอมให้เพน ไปใช้ชีวิตกับไอ้คนชั่วแบบนี้หรอก
เพลงนี่แกกล้ามากเลยนะ
ผมต้องกล้าครับ ผมต้องปกป้องคนที่ผมรัก ผมสัญญานะครับกรุงเทพ ถ้าลุงเทพเนี่ยยกเลิกงานแต่งงานของเพลงไอ้พงศักดิ์ ผมจะ ผมจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับเพนครับ แล้วครอบครัวเราสองคนเนี่ย จะไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีกแต่ผมขออย่างเดียวครับ ขอให้เพน ไม่ต้องแต่งงานกับไอ้พงศักดิ์นะครับลุงเทพ
ส่งลูกสาวฉันคืนมาแล้วแกจะไปไหนก็ไป
ส่งมา
ถ้าน้าออนกับลุงเทพยังไม่ยอม ผมจะพาเพนไปกับผม และถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ ผมจะพาเพนมาคืนครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แกเอาลูกสาวฉันคืนมาไอ้เพลงคุณแม่
เพลง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวโดนลูกสาวกูไป
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาวุ่นวายในงานวันนี้ พอดีทางเรามีเรื่องด่วนกับคุณพงศักดิ์ครับ
นี่คุณตำรวจแต่ตอนเนี้ยคุณไปตามไอ้พวกนั้นก่อนเลยเนี่ยมันมาลักพาตัวลูกสาวฉันจากงานแต่งอะ เอ้ายืนซ่ออยู่ทำไมล่ะคุณตำรวจไปจับมันสินี่มันพาลูกฉันไปไหนต่อไหนแล้วเนี่ย
ใจเย็นค่ะคุณออนตำรวจนะคะ
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจมีธุระอะไรกับพวกเราครับ
ทางเราได้รับแจ้งว่า คุณพงศักดิ์มีส่วนเกี่ยวข้องในขบวนการค้ายาเสพติดครับ
เฮ้ยตลกนะ ต้องมีคนใส่ร้ายผมแน่
ๆเรื่องนี้คุณต้องไปชี้แจงและให้ปากคำที่สถานีตำรวจครับ และก็เชิญคุณอิงออนและคุณทวยเทพด้วยนะครับ เพราะจากที่ได้รับรายงานมา มีคนในคณะของคุณมีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ด้วย